สวัสดี FC เซียนอีสานทุกท่านครับผมลุงเขียวครับ วันนี้ก็ มาเลาะเบิง น้ำคว้างเป็นปลาข่อนปลาอย่างน้ำคว้างคว้างปูนครับผม ให้ลุงเขียวกว่าสิสาเอาก็ลองเบิงครับผม ไปเบิ่งกันหม่องสิสาครับผม นี่ครับผม ลุงเขียวมาหาสาปลาน้ำคว้างเป็นยังไงน้อน้อเป็นตา นี่ว่าก็แต่ว่าขึ้นก็แง่ๆอยู่ดอกเป็นปลาเข็งปลาหยังครับผม ลองเบิ่งอยากเบิ่งน้ำก่อนน้ำสิเลิกสิหลายส่ำใดเนาะตมสิลมบ่กะเบิ่งนำกันครับผม อ๋อ ต่อไป ครับ โอ้ คนน่ะอยู่ยามซุ่มมาแล้ว คอปลาเข็ง เฮ็ดได้ปลาเข็งก็มาเอาเด้อ ปลาธรรมชาติ ปลาข่อนอยู่คลองปูน เอาไว้ก็บ่ได้ มันสิตาย แต่ก็บ่เอาหมดดอก ก็สิจ่งไว้ถ้าเพิ่นนั่นอยู่ น้ำเพิ่นซึมมาอีกครับผม เอาไปส่ำนี้ก่อน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงเขียวนำ ไปพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่ง หาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องชม ก็ติดตามเบิ่งในคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อตัวปลาเข็งอะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามให้กับเซียนอีสาน ขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้ เอา ให้ลุงเขียวเก็บไปเรื่อยก่อนพี่น้อง ว่าลุงเขียวไปจังอยู่จริงๆ ก็ติดตามเบิ่งในตอนต่อไป เก็บก่อนครับผม เก็บแล้วก็สิล้างสิหยังไปพุ้นละ ก็ติดตามครับผม นี่ครับผม หลังจากลุงเขียวไปหาปลาข่อนมาแล้วก็นี่แหละพี่น้อง ก็บ่ได้หลายดอก แต่ว่าลุงเขียวก็สิเรียกปลาข่อตัวส่ำนี้ล่ะ เรียกปลาข่อไปต้ม เรียกปลาข่อไปต้ม ปลาเข็งตัวใหญ่ๆ ไปต้มครับผม นี่ปลาข่อก็สิพออยู่มั้งนี่ ต้มปลาข่อ ต้มปลาเข็ง ต้มปลาข่อน้อย แต่บ่มีอันใบมะขามก็สิต้มใส่อันมะขามสุกนี่แหล้ว ลุงเขียวว่า เอ้า เรียกเอาปลาข่อ โอ้ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง พุ่นล่ะปลาข่อต้มกิน ซดน้ำโกโก้ ปลาเข็งตัวใหญ่จั่งซี้ใส่นำคะน้าเนาะ เนี่ยปลาเข็งผม จางก็สิคั่วตัว คั่วต้มตัว เนี่ยต้มส้มซดน้ำ เอา กลับมาอยู่มากินนำกันเด้อพี่น้อง ป้องปายก็ให้ลุงเขียวคั่วก่อนพี่น้องบัดนี้ เอา ติดตามครับผม นี่ครับผม จางก็ฟดลวะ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 แล้ว ลุงเขียวก็สิเอาปลาลงตัวบาดนี้ ต้มส้มใส่ผักชีซดน้ำ ต้มส้มอ่อมใส่ผักชีซดน้ำ สูตรใดบุพี่น้องบัดนี้ ต้มส้มอ่อมใส่ผักชีซดน้ำ มา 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 มาอยู่มากินนำลุงเขียวเด้อบัดนี้ ต้มส้มอ่อมใส่ผักชีซดน้ำครับผม จังก็ฟดลวกๆ บัดนี้ลุงเขียวเห็นผักชีมาก็เลยคิดเสียดาย สิเอาใส่นำให้มันหอมๆ นะพี่น้อง ต้มส้มอ่อมใส่ผักชีซดน้ำ ต้มส้มปลาใส่ผักชีซดน้ำ เป็นสูตรใดอีกเนาะ อย่าสว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ คิดอยากนะ แนวใดสิแซ่บคิดเฮ็ดเอาแหมครับ แนวใดสิแซ่บก็คิดว่านะ ก็เลยเฮ็ดสูตรนี้เลย ต้มส้มปลาใส่ผักชีซดน้ำ นี่ครับผม สิว่า โอ้ สูตรมั่วๆ ของลุงเขียวสิว่า <laughs> ก็นี่ครับ คิดอยากครับผม ว่าเห็นผักชีลาวมันคือสิหอมเป็นหินนะ แต่ว่าสิอ่อมใส่ผักชีลาว มันได้ต้มน้ำใส่แล้วนะ หอมผักชีครับ เอ้า ไปอยู่ไปกินนำกันครับผม มา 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 พี่น้อง บาดนี้ หลังจากลุงเขียวไปหาปลาข่อนอยู่นำคลองมาแล้วก็ได้ครับผม ต้มส้มใส่ผักชีซดน้ำโคกๆ โอ้ย สีสันน้ำไหมพี่น้อง ผักชีหอมหินๆ ดีๆ นะ ว้าว แจ่วลง ฮ้อน มามามาอยู่มากินกันเด้อ <coughs> แผ่นกินเขาวกันมากินลุงเขียว ผักชีลาว <coughs> หอมหินหิน จุเลยครับผม จุแก้วกุยแก้วเลย มามาครับ วัน มามาพี่น้องมา ต้มปลา ใส่ผักชีลาว ปลาคอปลาเข็ง ปู มันหมดหน่อย โอ้มันเหรอครับเว้ย ฮ้อนฮ้อน <coughs> โอ้สุดยอดพี่น้อง ออกสมไปเลยหอมผักชีหินหิน คือพอได้บ่ คืออยาก สมไปเลยหอมผักชีหินหินอ่ะเข้ากันบ่ปานหยังอ่ะ ต้มหลายอยู่ พี่น้อง จ้าก็กินบ่หมดดอก คนผู้เดียว ไปกินกับมัน ฝาก เป็นกำลังแรงใจให้ครับ เซียนอีสานเด้อ ลุงเขียวขอฝาก กินก่อนพี่น้อง ลุงเขียวขอฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องนำแน่นำ FC นำแน่ ก็ ช่องกับพระท่านใหญ่ดอกครับผม ฝากแรงใจขอบคุณสำหรับการติดตาม ที่กดไลค์กดแชร์ให้ ลุงเขียวขอบคุณหลายบ่มีหยังสิตอบแทนดอกก็มีแต่ความเสียดคลิปดีๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งอันใดบ่ดีก็ติชมเข้ามาได้ ก็ FC ถ้าได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องก็ถ้ามีก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม โอ้แซ่บครับผม